มื้อนี้บ่าวอีสานก็มีเมนูเด็ดครับบ่าวอีสานไปหามาเมื่อคืนนี่ครับ ได้มาแต่ว่าตอนหามันมืดครับเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับสับเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนสับบ่อยากให้เห็นครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวผิดกฎผิดหยังครับ นี่แหละครับของแซ่บอีสานครับ นี่แหละครับนี่ก็ผัดเผ็ดแบบอีสานเนาะครับเหมือนก็ได้ประโยชน์ความครับเพราะว่าหยังครับมีแต่สมุนไพรครับที่ว่า ใส่ไปนี่ครับเครื่องนี่ครับมีแต่สมุนไพรล้วนๆนะครับนี่ครับกินแล้วมีประโยชน์ครับต่อมาครับผมก็มาตำเครื่องมันละเอียดครับ นี่ครับตำเครื่องมันละเอียดเลยครับ นี่นะครับเครื่องเขาครับตำออกมาจะเป็นแบบนี้ครับใส่พริกแกงพร้อมนะครับ
เห็นหน้าตาอยู่บ่
แล้วมันก็ใส่น้ำมันลงไปครับ
พ่อพ่อ พ่อ
อืมพอน้ำมันสมินนะครับ ไอ้น้ำมันห่อนจังหน่อยพอน้ำมันห่อนได้ทีแล้วครับเขาก็ เอาเครื่องลงเกี่ยวด้วยครับ นี่นะครับ อืม โอ้ยเสียงโคกเสียงโคกเป็นตะแซ่บเนาะ เนี่ยมันก็เสียวโอ้หอมบ่ครับพี่น้องครับ ครับหนูเฮาครับหนูสองตัวครับ ครับ แล้วก็เกลือห้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ได้เปลืองน้ำปลาเขาน้ำปลาแห้ง นี่ครับเครื่องปรุงเขาก็บ่มีหลายอย่างครับ น้ำปลา น้ำตาลเนาะครับ เดี๋ยวครับหวยน้อยครับเขาจะเอาอันนั้นผงนัวใส่ เขาจะเฝ้าปรุงเทื่อเดียวด้วยครับเขาปรุงหลายๆเทื่อเอาครับปรุงสองเดือนครับเฮ็ดจืดไว้ครับ เห็นพี่น้องเฮ็ดจืดไว้ครับค่อยปรุงเพิ่มเพิ่มเดือนนึงครับ ใส่หลายนัวหลายนะครับผงชูรส ครับ อันนี้เขาเอื้อนว่าเชฟกระทะอย่างนี้ครับ เชฟกระทะทองแดง <laughs> นี่แหละครับเอาเห็ดน้ำหลายๆไปครับเพราะว่าแห้งลงมันจะพอได้ข้าวครับหนูเขาครับหนูหน้าเขาครับเอาต้องเห็ดน้ำหลายครับต่อไปแห้งลงมันอย่าลืมต้นไม้ครับใส่น้ำไม้ให้หลายครับเพราะว่าครับเพราะว่าคนมันหลายครับ หอมบ่ครับพี่น้องครับนี่นะครับ อดใจรอจังหน่อยครับ นะครับขั้นตอนสุดท้ายครับ ขาดอะไรนะครับนี่ครับ ใบกะเพราครับนี่แหละครับมันหอมครับ ครับขาดอะไรได้ครับใบกะเพราครับครับข้นๆครับ
คนแล้ว
เป็นไงครับพี่น้องครับมามาครับแซ่บๆกันครับ มาครับ ร้านใหญ่เดือนนะครับ เยี่ยม